ผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณก้องครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณก้องอัครวิทยพลนะครับประธานผู้บริหารเรานะครับบริษัท Indeem กรุ๊ปนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมโชคดีครับที่ได้มาที่ท่องเที่ยวกับบริษัท Indeem นะครับและมาที่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่ บอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำงานบริษัท Indeem ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้ง มาเจอผู้บริหาร
ครับ
ได้มาเจอสมาชิกได้รับความอบอุ่นนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะถามถึง ในเรื่องของบริษัท Indeem เราที่จะไปในโลกของอนาคตที่มีแพลตฟอร์มที่มีเรื่องราวของยุค 6G 5G ขึ้นมานะครับว่าบริษัทเราเตรียมขับเคลื่อนเดินทางในแพลตฟอร์มแบบไหนบ้างครับผมครับ
ผมว่าสิ่งที่มันท้าทายนะครับสำหรับคนทำธุรกิจต่อไปในอนาคตรวมถึงคนทุกคนในอนาคตก็คือว่าโลกอ่ะมันเปลี่ยนไปจากโลกที่เราเห็นเนี่ยณวันเนี้ย2021เนี่ยครับที่เกิดขึ้นคำหนึ่งที่อาจจะได้ยินมากก็คือว่า digital economy หรือ digital disruption นะครับซึ่งมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราทุกคนลองนึกดูนะฮะ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมือถือแค่เครื่องเดียวเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนและธุรกิจไปมากเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันเนี้ยไอ้คำว่า digital economy เนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งการเปลี่ยนแปลงก็คือโลกของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคที่
ครับ
4 แล้วนะฮะของการธุรกิจยุคแรกนี่อาจจะเป็นยุคของ เครื่องจักรไอน้ำ
ครับ
น้ำมัน
ครับ
นะฮะคอมพิวเตอร์อันที่4เนี่ยคือดิจิตอลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยควอนตัมคอมพิวเตอร์
ครับ อืมครับ
อินเทอร์เน็ต from sky ที่แล้วแต่เนี่ยและสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมากเนี่ยก็คือ
ครับ
5G ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า
ครับ
5G เนี่ยทุกอย่างจะถูกเชื่อมต่อในโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์และไร้รอยต่อแค่
ครับ
5G นะฮะ
ครับ
ภายใน 10 ปีต่อจากนี้นะฮะนั่นหมายความว่าหลังจากมี 6G และ 7G แล้วเนี่ยลองหลับตานึกภาพนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ autonomous เนี่ยหรือรถยนต์
ครับ
ที่ขับเคลื่อนได้โดยไม่ได้ใช้คน ขับเคลื่อนโดรนที่บินได้และรถได้โดยที่ไม่ใช้คน
ครับ
robotic คือเครื่องมือที่อยู่ในโรงงานที่ออฟฟิศในโรงพยาบาลโดยไม่ได้ใช้คน
ครับ ครับ ครับ
จะมีคน ที่ไม่ได้ทำงาน
ครับ
หรือไม่ได้มีคุณค่าในโลกใบนี้
ครับ
มีธุรกิจหลายธุรกิจที่ไม่ได้มีคุณค่าในโลกใบนี้อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าณวันนี้ครับ อัตราเร่งเนี่ย
ครับ
มันเร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะฮะผมว่าภายในเวลาอีก10
ครับ
กว่าปีเนี่ยโลกที่เราเห็นเนี่ยมือถือเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในมือถือที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้แน่นอนฮะเพราะตอนนี้ก็คือว่าการวิจัยของ
ครับ ครับ
Facebook กับ Oculus หรือแม้ว่าแต่ Google ที่ทำตัวของตัวฮาโลแกรมเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่แว่นและแทบจะเป็นมือถือได้เลยภายใน10 ปีเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
เราจะเห็นว่า
ครับ
เมืองเนี่ยรถยนต์อาจจะไม่ได้ขับด้วยตัวของเราเอง
ครับ ครับ
จะเป็น smart city
ครับ
จะเป็น smart home นั่นหมายความว่าตัวเราเองพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้ขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เวลาที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็
ครับ
ทาง Indeem เองเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอ่ะก็อยากจะเป็นบริษัทที่มีดิจิตอลมีเทคโนโลยีมีผู้คนที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
เราก็ได้เตรียมตั้งแต่วันแรกเมื่อ3 ปีกว่าที่แล้วครับ
ครับ
อยากให้ Indeem เป็นธุรกิจที่เป็นทางเลือกของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ในอนาคต
ครับ
สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ณวันนี้ได้และอนาคตที่โลกมันเคลื่อนต่อไป
อืม
เราก็ไปด้วยกัน เราก็สามารถที่จะมีกลุ่มคนของพวกเรา มีคนที่มีความมุ่งมั่นเหมือนกัน
ครับ
มีแพลตฟอร์ม Indeem ที่ทุกคนใช้ด้วยกันเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
ครับ
มีทั้ง skill ทั้งความรู้ และมีทั้งรายได้ที่สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวของเรา เพื่อให้พวกเราทุกคนครอบครัวไม่เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการของโลกในอนาคต
ครับ ครับ
ก็ขอให้อาจารย์ครับ
ครับ
ขอผมนำความรู้
ครับ
ความมั่นใจ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ที่ให้ทุกคนมั่นใจใน Indeem ของเราเนี่ยเราจะเติบโตด้วยกัน แล้วก็มาเดินทางด้วยกันใน Indeem ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับคุณก้องที่พวกเราได้ชัดนะครับว่าตอนนี้เรามือถือเครื่องเดียวนะครับมือถือเครื่องเดียวจะพาพวกเราไปสู่โลกอนาคตได้ทั้งหมดเลยฉะนั้นก็แสดงว่าถ้าใครตกยุคช่วงนี้นะครับแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ต่างๆนะครับ มันจะพลิกชีวิตให้กับพวกเราได้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับท่านครับ
ก็มือถือณวันนี้นะฮะเครื่องเดียวในวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีกำลังของตัว CPU มากกว่า
อืม
คอมพิวเตอร์ที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์
ครับ อืมครับ
เมื่อ 20 กว่าปี 30 กว่าปีที่แล้วนะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาว่าวันนี้ฮะคุณนาทีอนาคตควอนตัมเกิดขึ้นต่อ
ครับ
ชิปเซ็ตเกิดขึ้นต่อ
ครับ
มือถือนี่แหละฮะที่ติดตัวเราเนี่ยแหละฮะจะเป็นทุกอย่างเพราะฉะนั้นคือวันนี้ก้าวให้ทันโลกครับ
ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความรู้เรื่องของ ดิจิตอลยุคโลกใหม่ 5G 6G ที่เราไปนั้นเราจะเดินเครื่องยังไงนะครับแล้วก็ ถ้าใครตกยุคนะครับบอกเลยว่าท่านจะเสียโอกาสนะครับและวันนี้ต้องขอบคุณคุณก้องครับที่ได้ให้โอกาสผมได้มาที่ท่องเที่ยวแล้วก็มาพูดคุยในเรื่องของ โลกอนาคตครับผมขอบคุณครับผมครับครับ
ได้ครับผมครับ